สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับ Envine แล้วนะคะ กับอีเวนต์นี้นะ เป็นอีเวนต์ที่เอาน้องทางไดออนมาย้อมสี แต่ว่าถ้าเป็นแพ็ค200 เพื่อนๆจะชอบเรียกกันว่าตัวปลุกใช่ป่ะ อันนี้คือมันมาในแพ็ค200 นะคะ แล้วก็มี การเลหลังของสวิตช์เอลด้วยนะคะ เป็น EVO เนาะ แล้วก็อันนี้จะ อะไรเอ่ยเนี่ย มันมีดาร์กไดออนมานะคะ ถ้ามี2อันนะจะได้รับ S นะ แต่ว่าเราไม่มีนะคะ แล้วทีเนี้ยนะคะ Envine ได้ลองสุ่มไปแล้วนะคะ 1,600 นะ ได้เสื้อมา2ตัวนะคะ ในความรู้สึกก็คือดูจากจำนวนตัวเลขนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มีกระเป๋า กางเกงแล้วก็เสื้อนะคะ ซึ่งกระเป๋ากับกางเกงนั้นมีจำนวนมากเลยนะ เสื้อนะคะ นี่ที่จะออกยาก 1,600 NY ได้มา2ชิ้น เท่ากับว่าได้ S ใบหนึ่งนะคะ ได้บัวรดน้ำเนี่ยก็จะแลกกันไปเลยนะคะ ทีนี้ ก็จะมีตรงนี้นิดนึงนะคะ ถ้าสุ่มภายในวันที่ 19 นะคะ ก่อนเที่ยงคืนก็คือ 5:59 นั่นเอง ตอนนี้ 5 ทุ่มกว่าแล้ว เดี๋ยว Envine จะต้องรีบไปสุ่มแล้วก็แลกรับไปเลยนะ จริงๆ Envine อยากได้สวิตช์เฮลด้วยนะ ไม่มีเช่นกัน แต่ว่าเอาเฮลมาสุ่มนะคะ งบประมาณของ Envine ก็จะมีอยู่ที่นะ 8,800 นะ ได้สุ่มไปแล้ว 1,600 นะคะ ก็เดี๋ยว มาเริ่มกันเลยนะคะ มาดูกันว่าจะได้ ไหมนะคะสำหรับ 8,800 นี้นะคะ Envine จะบอกว่า Envine ซื้อลูกอมดาวไปแล้วนะคะ 4,000 ลูกอมดาวนะ กับอีก 1,600 นะคะ ถึงได้มา S 1 ใบ ทีนี้พออัดคลิปแล้วมันเงียบนะคะ สะงั้นนะ อ้าวเงียบของจริงนะคะเนี่ย Envine ต้องเปลี่ยนภาษานิดนึงแล้วนะคะ แล้วก็มีแพ็คแถมด้วยเนาะ ภาษาอะไรเอ่ยนะคะที่ออกดีอังกฤษแล้วกันนะคะ ก็เพื่อนๆใครที่ จะสุ่มนะคะ ขอให้ปิดน้อยๆแล้วกันนะ แต่ Envine ก็เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าถึงจะปิดแพงไหม เพราะว่าปิดแพงมาหลายอีเวนต์แล้วนะคะ อยากได้อัญมณีบวก6ด้วยจริงๆแล้วมันตัวละครอะคือเรามีตัวอื่นอยู่แล้วนะที่เป็น ยุนรางนะคะอีโออาสลันนะเยอะแยะไปหมดสวีทมีเมียอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีตัวพวกนี้แล้วไม่ต้องหาก็ได้นะแต่ว่าอยากได้บวก6เนี่ยมันแบบกิเลสมันมานะคะอ้าวเปลี่ยนภาษาแล้วเสื้อมาเลยนะคะเนี่ย ต้องหาอีก7ตัวเท่านั้นเองนะเท่านั้นเอง เงียบนะคะ เป็นไวสุ่มจี้กับการ์ดนะคะ แพงพอๆกันเลยนะ เงียบจริงๆนะคะ ลองปิดดูมั่งนะคะ โอ้โห กระเป๋ารัวเลย โอ้โห กระเป๋ากับกางเกงนะคะ อ้าว เสื้อมาแล้วนะคะ เสื้อมาตัวที่4แล้วนะคะ กระเป๋ารองเท้าเช่นเดิมนะคะ ทีนี้มันเต็มเนาะ ก็เดี๋ยวไปขายกันนิดนึงนะคะ ต้องเป็นการ์ดเนาะ ตรงนี้นะคะ ขายไป ขาย A ไปบ้างนะคะ มันเยอะเกิน ทีนี้ก็เดี๋ยวไปสุ่มต่อกันเลย กระเป๋ารัวๆเลยทุกคน เสื้อมาบ้างเถอะนานะ เงียบนะคะ ไว้ต้องหาโกยเพชรบ้างแล้วแหละนะ ทำทุกเว้นขนาดนี้นะ เดี๋ยวจะไปเปิดแพ็คฟรีกันบ้างนะคะ เสื้อมาแล้วนะคะ ตัวที่4แล้วนะคะ เสื้อมารัวๆหน่อยได้ไหมนะ โอ้ ตายแล้วนะคะ รู้สึกเหมือนโดนล่อนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ออกดีขนาดนั้นนะคะ ไม่ออกเลยนะ ทุกคนเดี๋ยวไป ดูที่แพ็คฟรีกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเพื่อนๆลายตาเนี่ย เดี๋ยวจะ กด ให้มันหายลายตานิดนึง เดี๋ยวจะเลื่อนไปข้างล่างเลยนะคะ เพราะว่า มันจะลายตามากนะคะ อย่าแบบเลื่อนแบบนิ้วๆอย่างนี้เลย แป๊บหนึ่งนะคะ เยอะมากนะคะ มีแต่กล่องมาม่านะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้ละ มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วอะ มาถึงแล้วตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาเปิดแพ็คฟรีกันนะ จะได้เสื้อสักตัวไหมนะคะ โอ้โห มีแต่ กระเป๋ากางเกง กระเป๋ากางเกงนะคะ ขอเสื้อสัก2ตัวนะคะ น่าเยอะขนาดนี้ รัวๆเลยนะคะเนี่ย โห จะได้สักตัวไหมคะเนี่ย มีแต่กางเกงกับกระเป๋านะคะ ต้องพักอีเวนต์ซะบ้างแล้วนะคะ หาการ์ดเยอะเกินไปนะ กดไวไปละทุกคน ทำไมกดไวไปละคะ มันน่าจะกดมีแบบว่าลงไปล่างสุดเนาะ เราจะไม่ต้องเลื่อนเยอะนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมี300กว่านะ คือกล่องมาม่าไปแล้วนะคะ 350นะ อีก15ก็ลูกบาศก์ต่างๆนานานะคะ โอ้โห ไม่มีเสื้อให้สักตัวเลยนะคะเนี่ย ตายแล้วนะ โอ้เค็มอย่างกับอะไรนะ โอ้3กล่องสุดท้ายไม่ได้เสื้อเลยเหรอ ไม่มีนะคะ ทีนี้เดี๋ยวไปสุ่มต่อกันนะคะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ ได้เสื้อมาแล้ว5ตัวเนาะ เราต้องหาอีก5ตัวนะคะ ถึงจะปิดเนาะ หมดไปแล้วประมาณ 5,000 นะคะ จากเริ่มต้นนะ ว่ามี 8,800 ใช่ป่ะ อ้าว มาแล้วนะคะ มาแล้ว เสื้อตัวที่6มาแล้วนะคะ เหลือแค่4ตัวเท่านั้นเอง อ้าว มาอีกแล้ว มารัวๆนะ มาอีกเถอะนะ อีกแค่3ตัวเท่านั้นเอง เริ่ม เงียบอีกแล้วนะคะ สงสัยว่า มันต้องไปขาย ไปสัก100นะคะ ด้วยจะไม่รวมนะ เพราะว่า ทองมีน้อยมากๆ <laughs> มันมีช่วงหนึ่งที่ NY เอาไปรวมหมดนะคะ จนไม่มีทองที่จะ เอามาซื้อเต่านะคะ ต้องใช้เพชร550ในการซื้อ เงียบแล้วนะคะ เงียบจังเลย เดี๋ยวขอไปแลกแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ เผื่อที่จะ ออกมานะ ตอนนี้นะคะ เหลือเสื้ออีกแค่3ตัวนะ ออกมา <laughs> นิ่งมาก มาแล้ว เราต้องไปกดแลกก่อนทุกคนมันถึงจะมานะ อีกแค่2ตัวเท่านั้นเองนะคะ กับอีก 1,000 กว่าๆที่เรามีตั้งไว้นะคะ ต้องตั้งงบไปบ้างนะ เดี๋ยวมันไม่พอ อ๋อ เงียบแล้วนะคะ ไปแลกนะคะ ไปแลก อันนี้ก็คือว่าเราจะได้ไดออนมาด้วยนะคะ อีกแค่2ตัวเท่านั้นเอง ทีนี้เราจะสุ่มให้มันเหลือสัก9นะคะ แล้วก็เหลือขาดอันนึง เดี๋ยวเราจะไปเปิด อ้าว มาแล้วค่ะมันต้องไปแลกทุกคน ทีนี้ NY จะเปิดอีกสักกล่องหนึ่งนะคะ เผื่อมันมาติดกัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปเปิดแพ็คแถมนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ ไม่มีแล้ว เหลือ600กว่าๆทีนี้จะไปเปิดเลื่อนดูกันว่าตรงแพ็คแถมมีอะไรบ้างนะคะ ป้าย ขอเวลาเลื่อนแป๊บหนึ่งมันลายตามากนะ มันลายตามากจริงๆ เมื่อยมากนะ ถ้าใช้คอมนี่คืออย่างเมื่อยเลย อันนี้มันแบบเป็นจอนะคะ ก็ยังเมื่อยเลย กล่องมาม่าประมาณ108นะ มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ มาถึงแล้วก็มาดูกันว่าจะได้เสื้อตัวสุดท้ายจากตรงนี้ไหมนะคะ เมื่อกี้ก็สุ่มไปแล้วนะ เผื่อว่ามันมาติดกันไง เสื้อกับ ได้แต่กางเกงกับกระเป๋านะคะ ขอเสื้อบ้างนะ อาจจะมาแพ็คแจกหรือเปล่านะ Envine ไม่ได้เล่นชนะแบบทัวริซึมเลยนะคะ แต่ว่าเล่นแบบ ลายแล้วก็ Victory Triple มาแล้ว แบบ Triple นะคะ ไม่มี <laughs> ไม่ได้จากแพ็คแถมนะคะ หมดแล้ว ทีนี้ นี่นะคะ เหลืออีกแค่ชิ้นเดียวสำหรับเสื้อนะ อีก600ที่เหลือนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหมนะคะโอ้โห ต้องเปลี่ยนหลักอีกแล้วนะ น่าจะเกินงบเนี่ยค่ะเงียบมากเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะไปเปิดแพ็คฟรีอีกสักรอบนึง มันลายตาเนี่ยทุกคนมันเมื่อยมาก มันเมื่อยจริง โอ้โห เมื่อยมากนะ อยากให้เห็นแบบว่าเลื่อนเป็นนิ้วระวิงเลยนะคะ แบบ300กว่า3แพ็คที่เหลือนะคะ มาดูกันว่าจะได้ไหมกระเป๋านะคะ แล้วก็กางเกง จะล็อกอันสุดท้ายไหมนะ ขึ้นหลักใหม่อีกแล้วนะคะ โอ้โห อันสุดท้ายน่าจะแพงอยู่นะทุกคน 600 800 ไปแล้วนะคะ โอ้ทุกคนประมาณพัน โอ้ได้แต่กระเป๋าเลยนะคะน่าจะรออันสุดท้ายแล้วล่ะ ต้องไปขาย แพงอีกแล้วนะคะ NY ปิดแพงอีกแล้วนะ อือหือ มันล็อกอันสุดท้ายนั่นแหละทุกคน คงต้องเปลี่ยนภาษาแล้วล่ะค่ะเพราะว่าตอนนี้นะ หมดไป 10,600 บวกอีกกับ 1,600 นะคะต้องบวกเลขแล้วแหละเพราะว่าตอนแรก บวกไปนะคะสุ่มไปแล้ว 1,600 นะคะ 10,600 นะคะ บวกกับ 1,600 12,000 แล้ว <laughs> 12,000 แล้วนะแพงอีกแล้วนะคะ ตลอดเลยนะคนนี้ มันล็อกอะไรอันแรกอันสุดท้ายขนาดนั้นนะ เฮ้ยอันสุดท้ายมันล็อกมากนะคะ โหโคตรล็อกเลย แต่ว่าต้องสุ่มเอาให้ปิดนะ เฮ้ยมันห่วงจังเลยอะ ทุกคนแล้วมันก็ไม่ออกอีกเลยนะคะเนี่ย อ้าวมาแล้วนะคะโหหมดแพงมาก หมดแพงมากเนี่ย หมดเท่าไหร่เนี่ย คิดเลขอยู่ทุกคนแป๊บหนึ่ง โหตั้งแต่ แพงมากหมด ประมาณ เดี๋ยวเท่าไหร่อ่ะงงอ่ะ ลบ ขอแป๊บนึงนะคะไปดูก่อนว่าเริ่มต้นตัวเองมีเท่าไหร่ งงเนี่ยงงนะ 13,600 ทุกคน เป็นแพงมากนะคะ 13,600 กันเลยทีเดียว ไม่ไหวแล้วแพงมาก แพงที่สุดเลยนะคะ ทีนี้ก็ เดี๋ยวจะไปเปิดแพ็คฟรีให้ดูว่า มันจะโผล่มาไหมนะ เพราะว่ามันเลื่อนเยอะมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูเลยว่ามันลายตามากๆนะ มันลายตาจริงๆ เดี๋ยวเขาเลื่อนแบบฟึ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 บเลยเนี่ย อันนี้ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขอเลื่อนแป๊บหนึ่ง มันเยอะมีแต่กล่องมาม่าเนี่ยมาถึงแล้ว ทีนี้เดี๋ยวจะ กดให้ดูเลย ว่ามันไม่ติดแล้วนะ มันไม่มีเลยนะ ไม่ได้จากแพ็คฟรีเลยนะคะ แต่ว่าได้จากแพ็ค ลูกอมดาว 4,000 ลูกอมดาวนะคะ ให้มา1อันนะสำหรับเสื้อนะ 13,000 โอ้ย 13,600 นะ แพงอยู่ แพงมากเลยนะ ไม่ใช่แพงอยู่นะ ดูสิว่าน้องจะพา9วินได้ไหมนะ ถ้าพา9วินได้ก็จะ <sighs> รู้สึก คุ้มค่าหน่อยนะที่ปิดมานะ สงสัยไว้ต้องพักเว้นจริงๆแล้ว พูดตลอดนะว่าต้องพักเว้นนะ แต่ก็มาเอาทุกทีเลย ไม่ได้แล้วนะคะ หาเพชรไม่เก่งแต่ใช้เพชรเก่งไม่ได้ ไม่มีเลยสักอันหนึ่งนะคะ แล้วก็มันก็จะไปแลกเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาอัญมณีนะคะ จะเลือกเป็นตัวใหม่นะคะ อีโวไดอ้อน นะ แลกไปเลย ทีนี้ NY ตับไปดูว่า โอ้โห ทุกคนดูนะคะว่า ได้ไอตัวเนี่ย กางเกงกับกระเป๋าเนี่ยนะคะ มา 260 เลยนะคะ สำหรับกระเป๋าแค่ อันเดียว เดี๋ยวขอเปลี่ยนภาษาไทยก่อน แล้วมาดูกันว่าจะได้อัญมณีบวก6หรือยังเลย แพงมาก แพงมากจริงๆ เมื่อกี้ ว่าพักไปคิดเลขนาน เพราะว่าจำไม่ได้ว่าตัวเองมีเท่าไหร่ ต้องไปดูรูปว่าที่แคปไว้นะ แคปไว้ก่อนที่จะสุ่ม ไปดูกันว่า ได้อัญมณีมาหรือยัง อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ เขาแจกไดออนฟรีนะคะ แจกไดออนฟรี ทีนี้เอ็นว่าจะไปดูที่ตรงอัญมณีนะว่า เขาแจกมาหรือยังนะคะ ไหนเอ่ย น่าจะอยู่ตรงกล่องจดหมายแล้วเหรอ เอาอีกแล้วนะทุกคน เราจะเลื่อนกันอีกเยอะแล้วนะ อ๋อ ไม่ต้องเลื่อนเยอะนะ มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ นี่เลยนะ อัญมณีบวก6ทุกสถานะนะคะ แถมมากับน้อง อีโวไดออน จริงๆแล้วไม่ควรจะกำหนดว่าเป็น อีโวไดออน หรือ สวีทชิเอล นะ เพราะว่า ผู้เล่นอ่ะควรจะเลือกได้นะว่าเราจะปิดตัวไหน ไม่ใช่ว่า ปิดแค่ตัว รับ อีโวไดออน เนี่ยมันไม่เอาดิ ต้องแบบว่าถ้าจะให้จริงๆ ถ้าจะแจกจริงๆก็ควรจะแจกแบบ เลือกสวีทชิเอลหรือว่า อีโวไดอ้อน ก็ได้นะคะ ไม่ใช่ว่ามากำหนดแบบนี้นะ ก็แพงอยู่นะ เดี๋ยวไปอัปเกรดกันเลย ไม่อัปเกรดละ พอก่อน เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวในลีกให้ดูนะคะ แล้วก็ฝากรับชมกันด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาใน stream นะคะ บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณที่รับชมจนจบ แล้วก็ เห็นไหมก็จะฝากเพจ ฝาก Facebook นะคะ ในลิงก์ใต้คลิปหรือว่าในตรง top comment แล้วกันนะ ฝากเพื่อนๆไปดูได้ ใครที่หา ID อยู่ก็ไปอุดหนุน NY ได้นะคะ มี ID มาทำอีเวนต์ให้เพื่อนๆดูเนี่ยแหละก็เยอะแยะเนี่ยนะ เอามาหลายๆ ID เวลาเพื่อนๆมาขอ ID Line NY ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นตัวไหน <laughs> ก็เลยไม่ได้ให้ใครนะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์อ่านหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปกดหัวใจให้หมดเลยนะคะ สำหรับคลิปที่ผ่านๆมานะ อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้ บ๊ายบาย